บางทีชีวิตก็ไม่ต้องการการเสี่ยงทาย
เฮ้ย ไม่เศร้าดิวะ
กูไม่ได้เศร้านะเว้ย แต่กูกลับเสียใจกับตัวเองว่ะ พวกเราเรียนวิศวะนะเว้ย แต่กูกลับช่วยพ่อกูไม่ได้เลยว่ะ กูเสียใจว่ะ
มึงจำน้ำท่วมปี54ได้ปะ เนี่ย อาจารย์สกุล อาจารย์แกเนี่ย พาพวกพี่ๆของพวกเราไปประกวดชนะตั้งหลายงานแล้วนะเว้ย อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
อันนี้เปล่า
ใช่ครับอาจารย์
จะไปทำอะไรอ่ะ
พ่อผมโดนไฟช็อตตอนไปกู้ภัยครับอาจารย์ ถึงแม้ว่าเครื่องนี้จะช่วยพ่อผมไม่ได้แล้ว แต่อย่างน้อยผมหวังว่าเครื่องนี้จะช่วยคนอื่นๆได้ครับอาจารย์
ในภาวะน้ำท่วมเนี่ยเราใช้ไขควงไฟฟ้าไปวัดกระแสไฟฟ้ารั่วในน้ำเนี่ย มันจะอันตรายมากเพราะเราอาจจะโดนไฟดูดได้เหมือนกันนะครับแล้วเราก็ต้องจำเป็นต้องทำไอ้เจ้าตัววัดไฟมาเนี่ยให้มันเป็นสองแกนก็ทำให้การวัดไฟเนี่ยรั่วเนี่ยได้ไวมากขึ้นและถูกต้องมากขึ้น
เฮ้ย โอเคไหมวะ
เฮ้ยโอเค
ต่อไปเนี้ย พวกอาเขาก็จะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงอะไรแบบนี้อีกแล้ว กูว่านะ พ่อมึงอะ ต้องภูมิใจในตัวมึงมากแน่ๆเว้ย
พ่อคุณต้องภูมิใจในตัวคุณอยู่แล้วนะ แต่ความภูมิใจที่มากกว่านั้นก็คือว่าการที่เราได้แบ่งปันความช่วยเหลือเนี่ยนะไปสู่คนอื่นต่อไปอีก
ขอบคุณครับอาจารย์